อนนะคะที่รับจี้ฝายเหตุผลที่มารับจี้ฝายเนื่องจากว่าตัวเอง,องกินเจนตลอดชีวิตตั้งปฏินธ์เรียบร้อยแล้วดังนั้นจะที่ายเก็บเอไฝนะคะฝายถ้ามีฝายตรงหน้าผากเป็นฝายวาสนาก็คือไม่สมควรที่จะเอาออกดังนั้น<ด>เก็บไว้ตลอดชีวิตผลกระทบถ้าอยากให้ดีก็คือทานเจนเพื่อถวายให้กับปัญญาของเราจะได้เกิดวาสนาเกิดขึ้นนะคะและว้วก็ฝายดีตรงใบหน้าก็มีตรงจุดนี้เาเรียกว่าเป็นฝายวาสนา ถ้ามีตรงนี้เวลาเราเอาหน้าไปคุยกับใครเนี่ยวาสนาของเราก็จะเปิดแล้วก็ช่วยเราในด้านเนินนะคะแล้วก็มีฝ่ายตรงนี้นะคะถ้ามีฝ่ายตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายสเสน่ห์พูดจาอะไรปั๊บเนี่ยปากเราจะได้มีอาํานาจมันเวลาช่วยพูดคุณจะช่วยพูดแต่มันก็มีฝ่ายที่ไม่ดีตรงใบหน้าของเรามีตรงไหนบ้างคะตรงใต้ตาถ้ามีตรงใต้ตาทั้งสองข้างเลยเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายทุกฝ่ายเศร้าเวลาเรามีฝ่ายตรงนี้แต่เราไปดํารงชีวิตสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็ มีแต่ความลาบากมีแต่ความทุกข์หรือเกี่ยวข้องถ้ามีสายตรงนี้กับตรงนี้ความหมายเดียวกันก็คือสายยารางนั่นเองรักใครชอบใครสุดท้ายเราจะไม่มีแฟนคนเดียวเดินทางไปไหนดำรงชีวิตหรือเราอาจจะได้เสียกันแล้วก็จะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองดังนั้นถ้าเราเชื่อนะคะเราก็ออกถ้ายังไม่เชื่อก็อย่ารบรูนะคะอ่าแล้วก็สายต่อไปก็คือถ้า,ถ,าถ้ามีสายตรงล่องทั้งสองข้างเลย ็นสายการากีนีเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มชนิดหนึ่งซึ่งตกแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็าคือช,ช่วยตัวเองยากดังนั้นถ้ามีสายตรงนี้ควรออกชีวิตเราจะได้ไม่ต้องรุมรุมเดินดอนไม่งั้นเดินทางไปไหนชีวิตเราก็จะอาปามันจะขัดกับไายที่ดีที่มีตามไปใบหน้าของเราถ้ามี่ายตรงปากน,นะคะถ้าสีแดงนะดีแต่ถ้าสีดำคือไม่ดีดังนั้นเนี่ย่ายตรงปากเนี่ยเป็นสายเวลาพูดอะไรต่าาๆเราจะไม่มีอำนาจ จะขัดกับสายเสน่ห์ที่เรามีอยู่ตรงนี้และถ้ามีฝ่ายตรงร่องปากตรงร่องอย่าคิดว่าเป็นฝ่ายดีนะไม่ดีเนื่องจากมันติดกับร่องถ้ามาติดกับร่องเวลาเราพูดอะไรบ้าปากเราจะไม่มีอำนาจความหมายเดียวกันทุกเรื่องการงาน,น,นที่เราใัยความระครอบครัวมนุษย์เราต้องการสี่เรื่องดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงร่องปากถ้าเป็นสีดำควรเอาออกนะคะแล้วต้องฝ่ายตรงนี้ถ้าฝ่ายตรงนี้เนี่ยฝ่าโยโดนหลอกนั่นเองถ้ามีขนก็ยิ่งหนัก ไม่มีขนก็นให้เอาออกโดนหลอกหมายถึงอะไรรือวก็ต่อหน้ารับเหล่าหน้าไหว้หลังหล,งหลงอกน,นั่นเองนะคะถ้ามีฝ่ตรงไปหูอายุยืนยืนแบบไหนบางคนบอกโอ๊ยเป็นฝ่ยอายุยืนไม่เอาอ่ะเยอะๆออกยังว่อย,อย่างนี้ฟังก่อนฝ่ตรงอายุยืนคนเราเนี่ยประเสริฐที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงดังนั้นถ้ามีฝ่ตรงไบหูเราควรจะศึกษาธรรมะปฏิบัติยืนอะไรก็คือไม่สู้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละเกิดอายุยืนนะคะดังนั้นก็ไม่ควรเอาออก ถ้ามีสายตรงคางนะคะเก็บไว้ตลอดชีวิตถ้ามีขนก็คืออย่าถอนอแล้วทีนี้ตรงรอบบ่าเนถ้าสายตรงบ่าเนี่ยเป็นสายลำบาทั้งสองข้างเลย ี่ฝ่ายตรงบา่าถ้าเราไปดำรงชีวิตที่ไหนเราได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกหรือว่าลำบากยากเข็ญไม่มีใครช่วยเรานอกจากตัวเราเองนะคะดังนั้นฝ่ายตรงบ่าเนี่ยเป็นฝ่ายลำบากเหมือนก้อนหินหนักๆมันแบวแบกว่าอยู่ในบ่าเราเราก็จะช,ช่วยตัวเองตลอดแต่จิตของเราสิเราต้องวอนขอแม้จะเจอคนน้นอยากจะเจอคนนี้มาอุาทารเมตตาเราัุทธรไม่ได้เพราะกรรมเก่าของมันเรายังมีอยู่นะคะแล้วก็ฝ่ายตรงอก ตรงอกของเราหมายถึงอะไรฝายตรองอกหมายถึงเป็นฝายหนักอกหนักใจเสียเงินเสียทองก็เป็นตรงข้ามหรือเราคาดหวังกับคนรอบข้างอยากจะได้ใจเขาเราจะไม่ได้เราต้องเอาใจเราออกไปเราถึงจะได้ใจคนอื่นเขาแล้วก็ฝายตรงรอบคอตรงต้นคอเนี่ยถ้าเป็นสีดำคือเป็นฝายอาภัพแต่ถ้าเป็นสีแดงมีทุกตำแหน่งในร่างกายของเราคือดีหมดเขาเรียกว่าฝายอาภับตรงลาคอของเราก็คือจะเป็นข้ามปากกาเท้ไครนะคะ มันจะพาวคอเราสุดท้ายจะต้องขึ้นลงพึ้นศาดังนั้นถ้ามีสายตรงต้นคอเนี่ยก็คือควรจะเคลียร์ยกเว้นสายแดงแล้วก็สายกลางหลังถ้ามีสายอยู่กลางหลังขาดผู้ใหญ่หยุนน้ำช่วยเหลืออุปถัมเหมือนชีวิตเราเนี่ยจะเหมือนหมอนเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันจะไม่มีใครมาหนุนหลังเราเขาเรียกว่าทําคนคนไม่ขึ้นเช่ยคนไม่ได้คูณถ้ามีใต้จังกรแล้ไานี้ใต้จักรแร้ ถ้าเป็นไฝแดงก็ดีแต่ถ้าเป็นไฝดำก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่เรื่องจุกจิกเข้ามาในชีวิตเปรียบเสมือนเราอาบน้ําแต่เราไม่ทาโคลอนกลิ่นอาบก็ต้องมีใช่ไหมคะก็เหมือนเรามีายแล้วเราไม่เอาออกก็มีแต่เรื่องวุ่นวายมีแต่เรื่องจุกจิกเข้ามาในชีวิตเหมือนเป็นที่สามแค้นั่นเองแล้วก็ถ้ามีไฝตรงคูมดีไหมเป็นไฝวาสนาเขาเรียกว่าไม่มี ม,มีอันจะกินนั่นเองแต่ถ้าเรามีตรงนี้ถ้าพี่น้องเรามาขอความช่วยเหลือบุญที่เราจะต้องทำก็คืออย่าบน่นอย่าว่ายินดีช่วยเขาผลลัพธ์มันจะเกิดต่อฝ่ายวัชนาจะทํางานทานันทีหรือว่าบอกเงินบ่อทองนั่นเองไม่กินอยากได้อะไรเราก็ได้คือตรงน้าไม่ไหลต่ไฟไม่ไหม้ถ้ามีฝ่ายตรงที่รักฝ่ายตรงที่รักโบราณโบราณก็กล่าวไว้อยู่แล้วไม่จัดเป็นก็จากตายดังนั้นมีฝ่ายตรงที่รักอย่ากลัวเจ้าออก ะะไม่งั้นมันจะร้อนเรื่องการงานที่อยู่อาศัยความรัรครอบครัวเราอย่ารอให้มีรูปหนึ่งรูปสองหรือเราเราอย่ารอให้คบกันแล้วสามปีสี่ปีตอนนี้มันก็ยังหวานชื่นอยู่แต่วันหนึ่งปั๊บถึงเวลามันเคลียร์มันก็ต้องเคลียร์และสุดท้ายอย่าเรียกตัวเองว่าทำไมภูองค์หักแล้วกูองค์หักอีกดังนั้นไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ฝ่ายตรงที่รัมโบร,บร,บราณกล่าวไว้ว่าไม่จากเป็นก็จะตายดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรง่รักเนี่ยควรเอาออกเร็ววันนะคะแล้วมันจะได้เป็นมงลดีกับตัวเรา และไายตรงตรงตรงขาเนี่ยตรงไหนดีมั่งตรงเข่าเนี่ยไม่ดีเป็นสายรุ่มรุ่มเดินๆนะคะแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้ามีตรงเนี้ยคือเป็นไายเรียงลูกยาานะคะก็ควรเอาออกไม่งั้นเราเดินทางไปไหนแม่ธรณีก็ไม่เปิดที่เปินทางให้เราแต่ถ้าส่วนที่ไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นขาลงมาตรงเนี้ยคือเป็นไายดีถ้ามีสายตรงนี้ก็คือเดินทางไปไหนแม่ธรณีเป็นที่เป็นทางให้ถ้าเป็น <dungeon Yaz> <prompt> สายตรงต้นขา ว่าเป็นฝ่ายมรดกถึงแม้ชีวิตเราตอนนี้อาจจะยังไม่มีแต่ปลายชีวิตของเราบ้านเป็นของเรารถเป็นของเราหรือมีสมบัติเป็นของตัวเองเป็นชื่อของเรานั่นเองและก็ถ้ามีฝ่ายตรงฝ่ามือนะคะถ้าฝ่ายแดงคือดีถ้าฝ่ายดำนี่ไม่ดีเลยเขาเรียกว่าเก็บเงินทองไม่อยู่เงินั่วนไหลได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกถ้าบางคนยังไม่เชื่ออย่ารอให้เก็บหอมบามลิไว่าเป็นก้อนเป็นกังแต่พอมันออกปับ๊บมันจะออกไปเป็นก้อนเลยซึ่งมันก็จะเข้ามาแล้วก็ยากแล้วก็ลำบาก ดังนั้นเวลามีไฟตรงฝ่ามือควรจะมีไฟแดงไม่ควรมีไฟดำถ้ามีไฟแดงก็ควรจะออกให้เร็ววันถ้ามีไฟตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นไฟดีถ้าแต่ตรงนี้คือดีหมดเลยนะคะตรงนี้ดีหมดเลยตรงนี้ดีหมดเลยแต่ถ้า,ถาขึ้นมาทางนี้คือเป็นไฟอาพาตเป็นไฟไม่ดีอันนี้ก็คือสรุปเรื่องไฟ ถ้าคนไหนได้ได้ไดฟังยูทูบนี้ถ้าสนใจก็มาที่ซอยบางหลังเนึนะคะ mm hmm. ป้าอ้นก็จะร่วมชี้แนะทางยูทูบแค่นี้ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาที่0895115656คุณป้อ้นรับจี้ไฟ okay.